อย่าเพิ่งพาลูกเที่ยวโดยเด็ดขาด ถ้าเกิดว่าเที่ยวเราไม่สนุก ต้องมากลัวเงินหมด แล้วแถมมีแผนการเงินรองรับด้วย ใช่แล้วค่ะ คราวที่แล้วเราให้เคล็ดลับไปแล้วนะคะ ของการเที่ยวยังไงนะคะ ให้เวลาจ่ายเงินนะคะ รู้สึกสนุกมีความสุขนะคะ ในการไปเที่ยวกับครอบครัวนะคะ โดยที่ไม่ต้องกลัวว่าเงินจะหมดด้วยนะคะ ครูฉัตรทำให้ดูเป็นตัวอย่างแล้ว เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกค่ะ เป็นที่ไหนนะคะ เดี๋ยวมาเฉลยนะคะ แต่ก่อนที่จะไปทำตัวอย่างให้ดูสำหรับวันพรุ่งนี้นะคะ แม่สามารถสอนลูกไปได้ด้วยนะคะ ว่าอย่างแรกเนี่ยวัตถุประสงค์ของการทำงบคืออะไร จริงแล้วเนี่ยนะคะ งบเนี่ยก็เหมือนกับที่ผู้ใหญ่ทำกันนะคะ นั่นก็คือการที่มีแพลนนะคะ เพื่อเป็นเครื่องมือรองรับให้พวกผู้ใหญ่หรือเด็กๆเนี่ยสามารถทำตามแผนที่ตัวเองต้องการ เช่น
มามี
จะไปเที่ยวนะคะ เป้าหมายคือไปเที่ยว แผนคือไปเที่ยวทำยังไงนะคะ ให้มีตรงนี้รองรับการไปเที่ยว ให้เที่ยวให้สนุก และคีย์สำคัญอีกคีย์หนึ่งของคือถ้าจ่ายไม่เกินรายได้ที่ได้รับนะคะ ก็จะมาเป็นเทคนิคที่ 3 นะคะ ที่ครูฉัตรก็เคยให้ไปแล้วนะคะ ว่าพยายามแบ่งนะคะ รายได้มา 10% สำหรับการให้รางวัลตัวเองใช้ชีวิตที่มีความสุขไม่ว่าจะเป็นเรื่องช้อปปิ้งหรือการไปเที่ยวนั่นเองนะคะ คราวนี้มาต่อจากคราวที่แล้ว งบเราคราวที่แล้วใช่ไหมเหลืออยู่ 8,000 กว่าบาทค่ะ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวอีกค่ะนะ นั่นก็คือการไปเที่ยวที่ พรุ่งนี้เราจะไปเที่ยวกันอีกแล้วลูก พรุ่งนี้เราจะไปที่ไหนกันนะคะ
หุ่นยนต์
บ้านหุ่นยนต์ หุ่นยนต์หน้าตายังไงไหนลองวาดรูปซิหุ่นยนต์ไหน
หน้าตาแบบขึงขัง
<laughs> แบบยังไงนะขึงขังเหรอวาดตรงนี้วาดหุ่นยนต์ให้เพื่อนดูหน่อย หุ่นยนต์เสร็จแล้วนะคะ หน้าตาขึงขังมากนะคะ หุ่นยนต์ชื่ออะไรคะเนี่ย
ชีฟีลัส
ฟรีราโชหมายของเราลูก ก่อนไปหาที่บ้านหุ่นยนต์นะคะ ซึ่งอยู่ที่จังหวัดอ่างทองไปบ้านหุ่นยนต์เนี่ย เราเดินทางเราต้องแวะที่ไหนก่อนบ้างนะลูก เราจะมา plan งบกันลูก
และไอติม
แวะไอติม ซื้อไอติมทุกที่ <laughs> ซื้อที่ไหนปั๊มน้ำมันป่ะ plan เท่าไหร่ดีคะ ตีเลขกลมๆโอ้110
110 บาท
บาท น้ำมันทำไมถูกจัง ตีเลขกลมๆเนอะ500 บาท นะ แล้วเผื่อเราแวะกินข้าวกลางวันด้วย
แต่ว่าจริงเลย
กินข้าวกลางวัน นะคะ กินข้าวกลางวันนะคะ เท่าไหร่ดีคะเพื่อนๆ
150 บาท
กินถูกมากเลย150อาตีเลขกลมๆ ค่าตั๋วมีหรือเปล่า แล้วถ้าสมมติเราไปถึงที่เราจะไปเที่ยวแล้ว ค่าตั๋วมีหรือเปล่าเนาะ
หนูอยากช่วยเขียนมาม่า แล้วว่าเป็นลูกคน
ตีว่า500 บาท
จะลา
ใช่ไหมงบเรามี 8,000 บาท
มาม่าทำไมเขียนตูด
ร้อยค่าน้ำมันบวกค่ากินนะคะ รวมขนมด้วย 1,000 เป็น 1,500 นะคะ บวกกับเผื่อค่าตั๋วอีก 500 นั่นก็คือ 2,000 บาทค่ะ plan เรา 2,000 บาทนะคะ plan เรา 2,000 บาท
มันเขียนไม่ถูกอ่ะ
เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใช้จริงกันเท่าไหร่นะคะ แต่ตอนเที่ยวเที่ยวให้สนุกไปเลยนะ โอเคไหม key หลักคือเราต้องเที่ยวด้วยความรู้สึกมั่งคั่ง ใช้เงินตอนจ่ายด้วยความรู้สึกมั่งคั่งหลังเหลือเฟือไม่ขาดแคลนนะคะ แต่มีแผนการบริหารเงินรองรับนั่นเองค่ะ ฝากกดติดตามครูฉัตรนักกฎหมายใจดีด้วยนะคะ ในช่อง YouTube ฝากกด
กดไลค์และกดกระดิ่ง
Subscribe โอเคค่ะ วันนี้ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย